สวัสดีครับ เอฟ ซี มื้อนี้มาพบกันในวันที่สี่พฤศจิกายนสองพันห้าร้อยหกสิบแปดเนาะ อ่ะสำหรับมื้อนี้ผมกะสินำหลัก สิบบนอ่ะที่ผ่านเข้ามาจากงวดที่แล้วเนาะ มาให้ เอฟ ซี ไว้พิจารณาเบิ่งเนาะ สำหรับงวดที่ผ่านมาอ่ะก่อนไปรับชมเข้ามาเบิ่งก่อน ผมก็ลงให้ เอฟ ซี สามสูตรนี่ครับ ลงให้ เอฟ ซี ได้รับชมไปสามสูตรเนาะ ตัวที่ชน ทั้งสามสูตรเลยก็คือ เก้าหนึ่งสอง สามสี่ครับเก้าหนึ่งสองสามสี่เลยครับเก้าหนึ่งสองสามสี่แต่ว่าผมมา คัด ติด คิดว่าเก้าเขาสิมา หลักหน่วยครับเนาะก็เลยเน้นเก้าหลักหน่วยแต่ว่าบ่ได้เน้นเก้า หลักสิบแต่ว่าเก้ามาหลักสิบ เอฟ ซี นี่ เก้ามาตำแหน่งหลักสิบ มาทั้งสามสูตรเลยนี่ตัวแรกเลย แล้วก็ที่ชนออกมาหาตัว นะครับมาตรงนี้ครับละ มาตรงนี้ที่ชน ตามนี้เลยที่รับเนาะ เข้ามาก่อนไปรับชมกับข้อฝากคำเตือนก่อนครับเนาะ คำเตือน โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม ช่องนี้ทำขึ้นเป็นเพียงแค่แนวทางเท่านั้น สูตรเลขเป็นการคำนวณย้อนหลังตามสถิติ ไม่สนับสนุนให้เล่นการพนันทุกชนิด สนับสนุนสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้น หลังจากฝากคำเตือนอ่ะเราก็ติมา เบิ่งสูตรแรกเลยเนาะต้อนรับวันนี้เราใส่ อ่ะสี่สูตรเพราะว่าสูตรเก่าชนอาจจะบ่ขาดปานใด เอฟ ซี ผมก็เลยคำนวณสูตรที่สี่ขึ้นมาเพิ่มเติมอีกหนึ่งสูตรเนาะ นี่เรามาเบิ่ง สูตรแรกสูตรเก่า สูตรนี้เป็นสูตร เจ็ดตัวครับสูตรเจ็ดตัวอ่ะ เจ็ดตัว เจ็ดตัว เริ่มเดินตั้งวันที่ออก สามแปดแปด สถิติสิบเอ็ดงวดครับงวดที่ อ่าสิบสอง นำลงแต่ก็งวดที่ผ่านมา ลงเป็นงวดที่สอง เลขที่ออก แปด เก้า แปดครับ หลักสิบ เลขเก้า ครับกระโดดจากนี้จากกลุ่มนี้เลยนะเนาะจากกลุ่มนี้มา อ่ะริมฟังสุดเลยครับ กระโดดแบบ ก้าวกระโดดเลยนะครับ บ่คาดคิดเลยว่าที่กระโดดมาริมฝั่งนี้แล้วเนาะ ผ่านเป็นงวดที่สอง สำหรับสูตรนี้ วิธีคำนวณ สูตรนี้ที่ใส่หลักแสน ของอ่ารางวัลที่หนึ่ง บวก หลักสิบเลขหมุนครั้งที่หนึ่งบวก หลักหน่วยเลขหมุนครั้งที่หนึ่งบวกเก้าคงที่ ก็นับไปเลยว่ามีค่าเอกใดๆนะครับ หลักแสน เลขสาม สิบและหน่วยครั้งที่หนึ่ง สิบและหน่วยครั้งที่หนึ่งก็คือ สี่กับเก้า สี่ เก้าแล้วก็บวกเก้าคงที่เนี่ย ตามนี้เลยแล้วเนาะ สามบวกสี่เป็นเจ็ด เจ็ดบวกเก้าเป็นสิบหกได้หกหก บวกเก้าเป็นสิบห้าได้ห้า ครับ ได้ห้าเป็นตัวแรกนับไปเลยอ่ะ นับไปเลย ห้า หก เจ็ด แปด เก้า ศูนย์ หนึ่ง สูตรนี้มันหลายตัวครับละ สูตรนี้มันหลายตัวมีโอกาสมาประกบกันครับ แต่ว่างวดที่ผ่านมาขาดเลขแปดครับละแต่ว่างวด หลายๆคนก็เก้าหกมาแล้วก็เจ็ดแปด อ่ะ ตัวหมากที่มาครบเพราะว่าหลายตัวครับละ ตามนี้เลยงวดนี้ ตัวใดสิมาเดี๋ยวเข้ามาชนกันได้หลายสูตรเบิ่งนะครับ ครับ หนึ่งในนั้นก็มีเลขวิ่งนะก็มีเลขเจ็ดอยู่นี่ครับ สูตรแรก ที่ได้ตัว อ่ะ ที่เด่นมากหรือไม่เด่นมากอ่ะเราก็แล้วพิจารณาเบิ่งเนาะชอบตัวใด พิจารณาเบิ่งเนาะ ตามนี้เลยอ่ะ ถ้าเดินต่อที่เป็นงวดที่ สิบสี่ สูตรนี้เดินสองงวดละ เอามาเบิ่งสูตรที่สองครับ สูตรที่สอง สูตรนี้ก็เป็นสูตร หกตัว เพิ่งลงในงวดที่ผ่านมางวดแรก สถิติสิบห้างวดครับเนาะงวดที่สิบหกนำลงสำหรับสูตรนี้ สูตรที่สอง สูตรนี้ เอ่อสิบห้างวดครับนะสถิติสิบห้างวด แต่ว่าสูตรนี้การเดินสวยงามนะครับนะครับการเดินสวยงามมากเดินแบบไม่มี ค่า x ตัดนะครับส่วนมากจะแม่นถ้าสูตรแบบนี้นะครับนะถ้าสูตรที่ที่ไม่ค่อยใช้ ค่า x นะครับนะ ประมาณนี้ครับนะ เอฟ ซี นี่ครับเดินแบบธรรมชาติธรรมชาติลงมานี่ก็เดินมาแบบนี้แล้วก็ เดินมาเฉียงๆแบบนี้ ครับ ตามนี้เลยสูตรใดจะเดินต่อครับนะ งวดที่ผ่านมาสูตรนี้ก็ คำนวณแล้วเลขที่ออก แปด เก้า แปด หลักสิบ บนก็คือเลขเก้า นะครับมาเป็นงวดแรก นะครับเดินเป็นครั้งแรกที่นำลงนะครับเนาะ ตามนี้เลย งวดต่อไปเป็นงวดที่ สิบเจ็ด ถ้าเดินต่อ วิธีคำนวณ สูตรนี้เขาจะใส่ หลักหน่วยเลขหมุน ครั้งที่หนึ่งบวก หลักร้อยเลขหมุนครั้งที่สองบวกเก้าคงที่ ไม่มีค่า x เหมือนกันนับเรียงไปเหมือนกันเป็นหกตัว หลักหน่วยครั้งที่หนึ่งและ ร้อยครั้งที่สอง หน่วยหนึ่งร้อยสอง หน่วยหนึ่งก็คือเก้าร้อยสองคือสามเก้าสาม เก้า สาม แล้วก็ บวกเก้าอีกทีหนึ่ง ครับ เก้าบวกสาม เป็นสิบสองได้สองสอง บวกเก้าเป็นสิบเอ็ดได้หนึ่ง หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หกครับ ตัวไหนจะมาลำละ ตัวไหนจะมา ตามนี้เลย เดี๋ยวเราจะมาเบิ่ง สูตรที่สาม ที่ผ่านเข้ามาจังหวัดที่แล้ว สูตรที่สามนี่เป็นสูตร หกตัวคือกันครับเป็นสูตรหกตัวเพิ่ง นำลงได้สองงวด เริ่มเดินแต่งวดที่ออกสามแปดแปด ครับ มีค่า x ตัวแรกได้เท่าไหร่ก็มาบวก สองแล้วก็นับเรียงไปห้าตัวครับเนาะ ตามนี้เลย งวดที่ผ่านมา เลขที่ออก แปด เก้า แปด เลขเก้า เก้าหลักสิบ ผ่านเป็นงวด ที่สอง ผ่านเป็นงวดที่สอง งวดต่อไปสิเป็นงวดที่สิบสี่ ถ้าเดินต่อ วิธีคำนวณ สูตรนี้ใส่ อ่าหลักหน่วยครั้งที่สองบวกร้อยครั้งที่สามกับหน่วยสองร้อยสาม หน่วยสองร้อยสาม หน่วยสองคือแปดร้อยสามคือหนึ่งแปดหนึ่ง แปด หนึ่งครับ แปดบวกหนึ่งเป็นเก้าอ่าได้ตัวเดิมเหมือนงวดที่แล้วครับ เหมือนงวดที่แล้วเลยนะครับ ก็จะได้ เก้า เก้าบวก สองเป็นสิบเอ็ดได้หนึ่ง หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้าครับ ได้เก้า หนึ่งสองสามสี่ห้า ตัวไหนจะมา ตามนี้เลยนะครับ เดี๋ยวให้มาเบิ่งสูตรสุดท้ายสูตรที่สี่ที่คำนวณขึ้นมา เพื่อจะชนกับสูตรสามสูตรนี้นะเนาะเดี๋ยว มาเบิ่งสูตรนี้ก่อน เดี๋ยวเรามาเบิ่ง ว่าเขาเดินยังไงนะเนาะ สูตรนี้เป็นสูตรเจ็ดตัวกันเจ็ดเจ็ดตัวเดินมาแล้วสิบสามงวด อาจจะหลายตัวไปจักหน่อยแต่เฮาใส่วิธีชนตัวเลขนะครับ ก็จะได้ออกมา หลักสิบเลขแปด ตัวนี้ไม่มีค่า x ครับที่นับเรียงไปเลย แปด ศูนย์ ห้า เก้า สี่ สอง ห้า หก ห้า สี่ เจ็ด เก้า เก้า ครับ ตามนี้เลยนะครับ กำลังเดินเนาะ ตอนนี้ผมก็ทาสี เรียบร้อยนะครับ วิธีคำนวณ สูตรนี้เขาจะใส่หลักแสนของรางวัลที่หนึ่งบวกหลัก หมื่นของรางวัลที่หนึ่งบวกหลักพันของรางวัลที่หนึ่ง บวกหลักร้อยเลขหมุนครั้งที่สองบวกเก้าคงที่ ตามนี้เลยไม่มีค่า x ครับ ครับวิธีคำนวณก็บอกไปแล้วแสนหมื่นพัน แสนหมื่นพันก็คือสามสี่ห้า สามสี่ห้าก็ ร้อยครั้งที่สอง ร้อยครั้งที่สองก็คือเลขสาม ครับแล้วก็บวกเก้าของที่ สาม บวกสี่เป็นเจ็ด เจ็ดบวกห้าเป็นสิบสองได้สองสองบวกสามเป็นห้า ห้าบวกเก้าเป็น สิบสี่ได้สี่ สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้าศูนย์ ครับ เลยตามนี้เลยสี่ ถ้าเดินต่อที่เป็นงวดที่ สิบสี่ สี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าศูนย์ครับเนาะ เดี๋ยวเรามาเบิ่งอ่ะทุกสูตร ทุกสูตร ผมนำลงในมือนี้ สูตรแรกที่เป็นสูตรใหม่อ่ะสูตรที่สี่ ก็คือสูตรนี้สูตรใหม่ที่ผมเอาไว้ข้างบนเลยสูตรเก่าอยู่ข้างล่างสามสูตรสี่ ครับมาชนกันเบิ่งครับเนาะ หลักสิบบนงวดประจำวันที่สิบเอ็ด สองพันห้าร้อยหกสิบแปดอ่ะ งวดที่ผ่านมาสามสูตรผ่านเข้าหมดงวดนี้ ถ้าเอาชนเฉพาะสามสูตรมันก็จะได้ตัวเลข ก็ที่มีเลขหายที่นี่ เลขห้า นี่เดี๋ยวชนสามสูตรให้ เอฟ ซี เบิ่งก่อน ครับรับชมก่อนว่า เป็นยังผมจัง คำนวณสูตรที่ สี่ขึ้นมาครับละเนี่ยเลขห้าจะชนที่สามสูตร ถ้าผมเอาเฉพาะสามสูตรเดิมมันจะได้ ตัวเลขเยอะครับละครับ เลขห้าชนแต่ผมจะต้องเอาตัวกันเยอะเนี่ยครับต้องเอาตัวกันไว้ ถ้าเกิดเลขห้าไม่มาครับละ เลขเก้าชนสองสูตรเลขหกก็ชนสองสูตรที่เหลือก็เป็นตัวที่ชนสองสูตรหมดเนี่ยครับ โอ้ก็มี มีเลขหนึ่งอีกตัวหนึ่งขออภัย ครับมีเลขหนึ่งอีกตัวหนึ่งนี่ครับมีชนห้ากับหนึ่ง ชนสามสูตรนี่เลขสองก็สูตรนี้ไม่มี สามสูตรนี้ก็ไม่มีสี่สูตรนี้ก็ไม่มีเก้าก็มีอยู่สองสูตรนี้สูตรนี้ไม่มีเลขเก้านี่ครับ เพราะฉะนั้นแล้ว อ่ะเดี๋ยวเรามาชนใส่สูตร ไม่ข้างบนนี้ตัวใดที่ชนสามสูตรนี้นะครับ ก็คือเลขห้าครับ เลขห้าสูตรนี้ก็เดินดีอยู่ ชนที่เลขห้าอีกห้าชนสี่สูตรเลยชนทั้งสี่สูตร เลขหกอ่ะมาดูเลขหกนี่ครับมีเลขหกเพิ่มขึ้นมาแล้วนี่ครับหกชนสองสูตรสามสูตรนี่ครับ หกชนสามสูตร เลขเจ็ด เลขแปด เลขเก้าอ่ะ หนึ่ง สอง สามเก้าชนสามสูตร เลขศูนย์สองสูตรสองกับสามสองสูตรสี่ ครับ สี่เนี่ย สี่ก็ชนสามสูตรตัวที่ชน ทั้งสี่สูตรเลยก็คือเลขห้า สี่ ครับกลุ่มชนตัวเลขก็ที่ประมาณนี้นะครับ หลักสิบ เดี๋ยวเราเบิ่งเลขวิ่งอ่ะแป๊บนึงขออภัย เดี๋ยวเราเข้าเบิ่ง ตัวที่ชน เอฟ ซี ตัวที่ชนออกมาก็คือ ผมจะเรียง หนึ่ง หนึ่งแล้วก็ สี่ ห้า หกอ้าวขออภัยครับ ขออภัย เดี๋ยวผมจะไปลบที่หลัง เอฟ ซี นะครับจะไปลบที่หลัง ผมไม่ได้เอาแนวลบเข้ามาในห้องเพราะผมเปิดประตูไม่ได้เดี๋ยวร้านเข้ามานะครับ แล้วก็ เลขเก้านะครับเลขเก้า อ่าเดี๋ยวผม เอาสิเดี๋ยวผม เก้า สี่หนึ่ง หนึ่งสี่ ห้าเก้าอ่ะ ตามนี้เลยอ่าที่ ความน่าจะเป็น อ่าเลขวิ่งเดี๋ยวผมจับเลขวิ่งให้ก็คือตัวที่ติดสองสูตรนี้ที่มีเลขเจ็ด ก็สวยเหมือนกันนี่เพราะว่า เดี๋ยวผมจะลงเลขดับให้เบิ่งครับละเพราะว่าเลขเจ็ดเขาไม่ได้เขาไม่โดน ไม่โดนเลขดับด้วยนะเดี๋ยว เลขเจ็ดห้อยไว้ตรงนี้ดีกว่านี่ครับที่นี่ เจ็ดเป็นปากกาสีแดงก็แล้วกันครับเนาะ ว่าอาจจะเยอะตัวแต่ จะมีการ ตัดอ่าอาจจะมีการตัด ตรงมีการตัดดับด้วย ความน่าจะเป็น ครับ เอฟ ซี หลักสิบความน่าจะเป็นผมว่าน่าจะตกอยู่ที่ ห้าหก เก้าเจ็ดนะนี่ครับใครชอบ ตัวไหนแต่ว่าตัวนี้ ทาสีก่อน เลขห้า ชนเยอะสุด เลขห้าชนทั้ง สี่สูตรเลย เอฟ ซี ครับชนทั้งสี่สูตรเลย ความน่าจะเป็นเดี๋ยว mark ไว้ให้ เอฟ ซี ก่อนความน่าจะเป็นอ่ะ นี่ ที่เหลือก็อาจจะตีเลขดับแล้วเนาะครับ ตามนี้แล้ว เอฟ ซี อ่ะ ความน่าจะเป็นน่าจะเป็นตกอยู่ที่ ห้าเก้าเจ็ดอ่ะผมจับตัว ที่ติดเลขวิ่งให้ด้วยเพราะว่า อ่ะ ห้องเบิ่งเลขวิ่ง เอฟ ซี เนี่ยเลขวิ่งเขามาที่หลักสิบสองวันแล้วครับ วันนี้ได้เลขเจ็ดเลขวิ่งอ่ะวิ่งบนสูตรแรกเนาะ สูตรที่สองเรามาดูสูตรที่สองสูตรที่สองเขาก็เริ่มมาที่หลักสิบครับ งวดแรกงวดนี้เขาอาจจะมาที่หลักสิบอีกก็ได้เพราะว่า ดูเลขหลักสิบเขามีแล้วก็ สูตรที่สามได้เลขเจ็ดแน่ๆนี่ครับ ตามนี้เลย สูตรที่เขาสูตรไป วันนี้ก็ได้เลขเจ็ดนี่ครับถ้าเกิดเขากลับมาเดินต่ออีกนะครับนะครับสูตรสุดท้าย เขามีแต่เลขเจ็ด ถ้าเกิดเลขเจ็ดมาสองสูตรนี้จะหลุดทันทีครับถ้าถ้าเกิดเลขเจ็ดมาที่หลักสิบก็ มีอยู่ในสองสูตร สองสูตรนี้เอาละถ้าเกิดเลขเจ็ดมา สูตรพวกนี้จะหลุดหมดเลยนะครับ ตามนี้เลยครับที่นี่ ความน่าจะเป็นหลักสิบห้าหก เก้าเจ็ดแต่ว่าหกโดนดับไปแล้วนะครับเดี๋ยวผมจะลงเลขดับให้ เอฟ ซี ได้รับชมอยู่นะครับ ตามนี้เลย เอฟ ซี อ่ะเดี๋ยวผมจะไปลบให้ที่หลังนะครับตรงตำแหน่ง นี่ผมไม่ได้เอาแนวลบมานะครับเปิดประตูได้แล้วร้านเข้ามานะครับตามนี้เลย เอฟ ซี สนับสนุนสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นไม่สนับสนุนการพนันทุกชนิดท่านผู้ที่ชอบคลิปนี้อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งแจ้งเตือนให้พ่อหน่อยนะครับเด้อจะได้มีกำลังแรงใจเฮ็ดคลิปใหม่ๆหาสูตรดีๆให้ เอฟ ซี ได้รับชมตัวเลขเป็นแค่แนวทางนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีครับ